สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ 5 กุนซือทางเลือก หากแมนยูปลดเทนฮาก รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ 5 กุนซือเหล่านี้เป็นทางเลือกที่ดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากต้องการผู้นำคนใหม่ แม้ว่าจะได้รับโอกาสจากเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และบรรดาบอร์ดบริหารปีศาจแดง ให้ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมต่อไป แต่สถานการณ์ของเอริกเทนฮากโค้ชชาวดัตช์ก็ยังไม่แน่นอนนัก นับตั้งแต่เปิดฤดูกาล 2024-2025 เทนฮากพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้ย่ำแย่อย่างหนัก โดยสื่อหลายแห่งรายงานตรงกันว่า หากฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีขึ้น เจ้าตัวมีโอกาสสูงที่จะโดนตะเพิดออกจากตำแหน่ง ขณะเดียวกันเมื่อมองในภาพรวมเทรนเนอร์ 5 รายต่อไปนี้ มีโอกาสสูงที่จะเข้ามารับงานในทีมโอลด์แทฟฟอร์ดต่อจากเอริกเทนฮากโดยเริ่มจาก คนที่ 1 แกริธเซาเกต อดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ได้รับความชื่นชมจากบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมาก และตกเป็นข่าวพัวพันกับปีศาจแดงมานานแล้ว โดยตอนนี้เจ้าตัวยังว่างงานอยู่ หลังประกาศอำลาพลพรรคสิงโตคำราม เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เซาเกตเพิ่งออกมาเปิดเผยว่า จะไม่รับงานใด ๆ เป็นเวลาอย่างน้อย1 ปี เพื่อขอพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดให้กับตัวเอง ดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงต้องโน้มน้าวกันอย่างหนัก หากหวังให้โค้ชวัย 54 ปีเข้ามาร่วมงานด้วย แม้ว่าจะไม่เคยคว้าแชมป์ร่วมกับอังกฤษ แต่เซาเกตก็เคยพาทีมเข้าชิงชนะเลิศในศึกยูโรได้ถึง 2 สมัย คนที่ 2 เกรแฮม พอตเตอร์ อดีตนายใหญ่ไบรตันและเชลซี เป็นอีกรายชื่อที่เชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอด และตอนนี้พอตเตอร์แสดงออกอย่างชัดเจนว่า พร้อมจะกลับมารับงานคุมทีมอีกครั้ง หลังแยกทางกับสิงโตน้ำเงินคราม ในเดือนเมษายนปี 2023 พอตเตอร์ตรงตามสเปคที่บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการทำทีมที่เน้นเกมรุก การครองบอลและการเล่นสวยงาม รวมถึงเจ้าตัวเพิ่งอายุเพียง 49 ปี และเป็นกุนซือที่ปั้นเยาวชน มากกว่าจะทุ่มซื้อนักเตะซุปเปอร์สตาร์เข้ามาร่วมทีม คนที่ 3 รุดฟานนิสเตรอย การที่รุดฟานนิสเตรอย ตัดสินใจกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมสตาฟโค้ชของเอริกเทนฮากเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น สร้างความตื่นเต้นให้กับสาวกปีศาจแดงเป็นอย่างมาก โดยพวกเขาหวังว่า อดีตดาวยิงชาวดัตช์จะช่วยปรับปรุงแนวรุกของทีมให้ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม จากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของเอริกเทนฮาก ทำให้รุดฟานนิสเตลรอย กลายเป็นหนึ่งตัวเต็งที่จะรับงานต่อ และเมื่อพิจารณาจากผลงานของเจ้าตัว สมัยคุมทีม PSV ไอน์โฮเฟนก็น่าสนใจไม่น้อย หลังเขาพาทีมลงเล่น 51 เกม เก็บชัยไปได้ 33 นัด เสมอ 10 และแพ้ 8 เกม คนที่ 4 ซิโมเน่ อินซากิ อินซากิวัย 48 ปี ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับอินเตอร์มิลาน โดยพาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว แต่น่าเสียดายที่ต้องพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบหวุดหวิด ในซีซั่นนี้เทรนเนอร์เลือดมักกะโรนี ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ด้วยการพาอินเตอร์รั้งรองจ่าฝูง แต่ปัญหาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกระชากตัวอินซากิมาจากงูใหญ่ได้หรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่มีท่าที อยากจะออกมาทำงานนอกบ้านเกิดแต่อย่างใด และคนที่ 5 คีแรนแมคเคนนา ผู้จัดการทีมอิปสวิชทาวน์ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากช่วงเวลาที่เขาเป็นทีมงานของโอเลกุนาโซชา อดีตโค้ชชาวนอร์เวย์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และผลงานที่โดดเด่นในถิ่นพอร์ตแมนโรด ด้วยการพาทีมกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในปีนี้ ก็ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก ในวัยเพียง 38 ปี มันอาจเป็นการก้าวกระโดดเกินไปสำหรับแมคเคนนา ที่จะรับงานใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถ้าปีศาจแดง ต้องการแนวคิดใหม่ๆ เขาก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวัน ที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ